สวัสดีค่ะ พี่อารดาคณสุวรรณนะคะ ตำแหน่ง Director ของบริษัท UBD ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ แผนการจ่ายผลตอบแทนของบริษัท UBD บริษัท UBD เป็นบริษัทเครือข่ายของคนมีดี เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นและสร้างคนมีดีสู่สังคมค่ะ วันนี้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท UBD ตอบโจทย์ทุกคนเลยที่ได้ใช้ที่ได้ทานนะคะ แล้วก็แผนการจ่ายผลตอบแทนก็ดีด้วยนะคะ เราจะจ่ายเป็นเงินสดทุกๆสัปดาห์เลยเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้การที่เราจะเริ่มต้นทำธุรกิจกับบริษัท UBD นั้นเริ่มต้นด้วยก็คือ 1 ใช้ ต้องสมัครเข้ามาเป็น partner ของบริษัทนะคะ ก็คือใช้บัตรประชาชน แล้วก็สำเนาสมุดธนาคารเบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่นี่ขอบอกทุกคนว่าข้อมูลของลูกค้าหรือของสมาชิกหรือหุ้นส่วนของบริษัทนั้นไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนหรือสมุดธนาคารนั้นของเรานะคะ เก็บข้อมูลปลอดภัย 100% เพราะว่าที่บริษัท UBD นั้นเรามีระบบ UMS ซึ่งเป็นระบบหนึ่งเดียวในโลกที่รองรับเก็บข้อมูลของ partner ทุกคนให้ปลอดภัย 100% ไม่รั่วไหลไปไหนนะคะ นี่คือระบบของบริษัทนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าในการเริ่มต้นทำธุรกิจกับบริษัท UBD นั้นเราจะมีตำแหน่งนะคะ มีตำแหน่งในการที่จะรับรายได้ แต่ละตำแหน่งไม่เท่ากัน ซึ่งตำแหน่งนั้นเราจะมีอยู่ 4 ตำแหน่งด้วยกันนะคะ ในการทำธุรกิจนะคะ ตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่ง Junior นะคะ ตำแหน่ง Junior ก็คือลงทุนที่ 100 คะแนนนะคะ ก็ได้ตำแหน่งนะคะ คือเหมือนซื้อกินซื้อใช้ 100 คะแนน อันนี้ผลตอบแทนที่จะได้รับคือ 145% นะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นแต่ละประเภทนะคะ 145% นะคะ ตำแหน่งที่ 2 คือตำแหน่ง Senior ค่ะ Senior อันนี้ก็คือ800 คะแนนหรือ 800 PV ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้นะคะ เราซื้อ UOXY 1 ขวดราคาหุ้นส่วนบริษัทก็คือ 690 บาท เท่ากับ 100 คะแนนหรือ 100 PV นะคะ ทีนี้ในตำแหน่ง Senior ก็คือ 800 PV หรือ 800 คะแนน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราซื้อ UOXY ก็ 8 ขวด ก็สามารถที่จะ เลื่อนตำแหน่งไปอยู่ในตำแหน่ง Senior ได้นะคะ ตำแหน่งที่ 3 นะคะ ก็คือตำแหน่ง Supervisor ค่ะ ตำแหน่ง Supervisor นั้นคะแนนอยู่ที่ 1,600 คะแนนค่ะ ถ้าติ้งต่างว่าเราซื้อ UOXY 16 ขวด เพราะว่า UOXY ขวดหนึ่ง 100 คะแนนหรือ 100 PV นะคะ อันนี้ก็เท่ากับว่า UOXY 16 ขวดนะคะ ก็ได้ 1,600 คะแนน ผลตอบแทนในการที่เราลงทุนครั้งแรกนะคะ 1,600 คะแนนอันนี้ก็ผลตอบแทนจะได้รับถึง 220% นะคะ ต่อไปตำแหน่งที่ 4 ค่ะ ตำแหน่งที่ 4 เป็นตำแหน่งสูงสุดในการทำธุรกิจกับ UMD นะคะ นั่นก็คือตำแหน่ง Manager นะคะ ตำแหน่ง Manager นั้นก็คือ 3,000 คะแนนหรือ 3,000 PV นะคะ ถ้ายกตัวอย่างว่าวันนี้ถ้าซื้อ UOXY 30 ขวด ขวดละ 690 บาท 30 ขวดก็คือ 20,000 กับ 700 บาท เราก็จะอยู่ในตำแหน่ง Manager นะคะ 3,000 PV รับผลประโยชน์สูงสุดเลยค่ะ ถึง 270% ด้วยกันนะคะ นี่คือตำแหน่งในการทำธุรกิจของ UMD ค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าแต่ละตำแหน่งนั้นให้ผลตอบแทนอย่างไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างในตำแหน่ง Junior นะคะ ตำแหน่ง Junior ตำแหน่ง Senior Supervisor และ Manager นะคะ 4 ตำแหน่งนี้นะคะก็ รับผลประโยชน์ไม่เท่ากันนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าวันนี้ช่องทางในการรับรายได้นะคะ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เราลงทุนนะคะ สิทธิและผลประโยชน์ช่องทางแรกเลยก็คือกำไรขายปลีกนะคะ นั่นก็หมายความว่าวันนี้ ยกตัวอย่างว่า UOXY เราซื้อ UOXY มา 1 ขวด ราคา ขายปลีกอยู่ที่ 990 บาทนะคะ แต่ว่าเราซื้อในราคาหุ้นส่วนของบริษัทก็คือ 690 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้กำไรขายปลีกอยู่ที่ 300 บาทนะคะ 1 ขวดได้ 300 นะคะ วันนี้ถ้าขาย 10 ขวดก็ได้เยอะนะคะ ทีนี้ ช่องทางที่2นะคะ คืออะไร ช่องทางที่2ก็คือค่าแนะนำ ค่าแนะนำนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ของเราใช้ดีแล้วบอกต่อ วันนี้การบอกต่อหรือไปแนะนำเพื่อนต่อ เราเรียกว่าค่าแนะนำ ทางบริษัท UMD ก็จะมอบค่าแนะนำให้ 100% ของ PV นะคะ เพราะฉะนั้นเราดูแต่ละตำแหน่งนะคะว่าวันนี้ตำแหน่ง Junior 100 คะแนนหรือ 100 PV วันนี้ถ้าเราไปชวนเพื่อนมาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท UMD ในตำแหน่ง Junior เราก็จะได้รับค่าแนะนำ 100 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปแนะนำให้เขา สมัครในตำแหน่ง Senior 800 คะแนน เราก็จะได้รับค่าแนะนำ 800 บาทนะคะ เห็นไหมคะ จะเยอะขึ้น เยอะขึ้นตามตำแหน่งที่เราลงทุนนะคะ ต่อไปถ้าสมมติว่าเรานะคะไปแนะนำเราอยู่ในตำแหน่ง Supervisor นะคะ เราไปชวนเพื่อนมาลงในตำแหน่ง Supervisor Supervisor ก็คือ 1,600 คะแนน เพราะฉะนั้นผู้แนะนำจะได้รับค่าแนะนำ 1,600 บาทค่ะนะคะ แต่ถ้าวันนี้นะคะ เราไปเจอเพื่อน เพื่อนอยากทำธุรกิจกับ UMD เพื่อนบอกว่าฉันไม่เอาหรอกนะ ฉันต้องการที่จะเอาตำแหน่ง Manager เลยคือ 3,000 คะแนน เพราะฉะนั้นเราจะได้รับค่าแนะนำ 3,000 บาท เห็นไหมคะว่าผลประโยชน์ผลตอบแทนจากการแนะนำ ถ้าเราแนะนำในตำแหน่งที่สูงขึ้น ค่าแนะนำเราก็จะได้มากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกตำแหน่งนะคะ ก็คือ Junior Senior Supervisor แล้ว Manager ก็จะได้รับค่าแนะนำ 100% ของ PV เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือรายได้ช่องทางที่ 2 ก็คือค่าแนะนำนะคะ